ดูการ์ตูนฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่ anime i dot com
ฉันมีเรื่อง ที่จะต้องบอกทั้งสองคน
ฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่วันนี้ ฉันจะขอเลิกเล่นแวนการ์ด
อ๋อ
การ์ดไฟท์แวนการ์ด จี
現実を思い知らされ、悔しくて泣きながら見上げた青すぎる空。ボロボロのプライドだって絶対諦めはしない。何をなくしても苦しみに打ち勝って初めて開く扉があるのさ。
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ติดตาม anime i dot com ของเรานะฮะ การ์ดไฟท์แวนการ์ด จี เรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับผม
ตั้งแต่วันนั้นติดต่อคิบะได้บ้างไหม
ก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะคร
ไม่เลย
ส่งข้อคัวามไปก็ไม่ตอบ
บ
โทรไปก็ไม่รับสาย
หมอนั่นคิดอะไรอยู่กันแน่ ทำให้จู่ๆถึงได้เลิกเล่นแวนการ์ด
อาจจะรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบที่ทำให้ทีมแพ้ละมั้ง
แต่ถ้าเลิกเล่นมันก็ยิ่งแย่กว่าเดิมไม่ใช่เหรอ แบบนั้นมันพิลึกนะ
อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันสิ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ อยากจะคุยกับคิบะให้รู้เรื่อง
ถ้าเป็นแบบนี้ ผมต้องไปที่นั่นแล้วล่ะ turn ที่สามสิบสามโครโนปะทะชิออน แต่ว่าก็ว่าเถอะ
บ้านใหญ่โตขนาดนี้ยังกับเรื่องโกหกเลยเนาะ
กดแล้วนะ
เอาสิ กดเลย อ้าว
ฉันว่าเราลองเดินดูรอบๆบ้านอีกรอบเธอ
เฮ้ยนายเนี่ยนะเมื่อกี้ก็พูดแบบเนี้ยคิดว่าพวกเราเดินวนกันมากี่รอบแล้วเนี่ย
งั้นเชิญเธอกดเลย
โห เออเออเออ
อืมไง
แต่ฉันว่าเดินวนอีกรอบก็ดีเหมือนกันนะ
โด
อะ
อ๋อ นี่เธอกดทำไมเนี่ย
โอ้ยฉันยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
โอ้โห
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้ตอบข้อความหรือว่าโทรกลับเลย วันนี้งานฉันก็ยุ่งมาก เอาเป็นว่าขอคุยบนรถก็แล้วกัน
แบบนั้นมันก็ได้อยู่หรอก
นายหมายความว่าไงที่ว่าจะเลิกเล่นแวนการ์ดน่ะเอ้ยไม่ดีวะโทษโทษ
คงไม่ได้เอาจริงใช่ไหมะ
เอาจริงสิไม่งั้นฉันคงไม่พูดออกไปแบบนั้นหรอก สมัยก่อนฉันเคยถือทิฐิจนมันบังตาไปหมด เคยเชื่อว่าตัวเองทำได้ทุกอย่าง ทั้งแวนการ์ด เฟนซิ่ง แล้วก็สืบทอดตระกูล แต่ว่า ตอนที่ไปแข่งรอบคัดเลือก ฉันเตรียมตัวไปไม่พอจริงๆ และผลก็คือทีมของพวกเราต้องแพ้ไป
แต่ฉันเองก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะ เพราะฉันเองก็แพ้เหมือนกันน่ะ
มันไม่ใช่เรื่องความรับผิดชอบแต่เป็นปัญหาของฉันเอง การทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆไม่เคยเกิดผลดีเลย
นายก็เลยเลือกที่จะทิ้งแวนการ์ดงั้นเหรอ
มันเป็นคำตอบที่ฉันได้เลือกแล้ว
คิบะ ฉันไม่คิดจะยุบทีมทรายทรีหรอกนะ
ฉันเองก็จะไม่ขอเอาคนอื่นมาเข้าทีม
พวกเราไม่อยากให้นายเลิกเล่นแวนการ์ดจริงๆนะ
คิบะ
นี่รอเดี๋ยวสิ
ต้องขออนุญาตนะครับ แต่ทั้งสองคนพอแค่นี้เถอะนะครับ
คิบะเขามาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอคะ
มาให้คำแนะนำด้านผลิตภัณฑ์กับบริษัทที่รู้จักกับตระกูลชิบะนะครับ
แนะนำด้านผลิตภัณฑ์เหรอ
แนะนำด้านผลิตภัณฑ์
ทั้งนั้นบอกมาว่าอยากได้ความเห็นที่ตรงไปตรงมาของคนหนุ่มสาวนะครับ
อ๋อ
อ๋อ ยังไม่กลับกันอีกเหรอ
ก็ยังคุยกันไม่จบนี่นะ
ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้ฉันยุ่ง
ถ้างั้น ก็คุยกันต่อในรถนี่แหละ
เอ๊ะ
มาคุยกันต่อได้แล้ว
ตอนนี้ฉันมีเอกสารที่ต้องอ่าน อย่าเพิ่งชวนฉันคุยนะ
เอ้ย ชักจะหิวแล้วแฮะ
เออ
คุณคนนั้นสั่งมาให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คิบะเนี่ยงานรัดตัวจริงๆนะ ดูแล้วแทบไม่มีเวลาว่างเลย
ฮะ แปลว่าหมอนั่นชอบอะไรแบบนี้ มากกว่าแวนการ์ดงั้นสิอืม
มันถือเป็นหน้าที่ของคนในตระกูลชิบะ ซึ่งนายน้อยเข้าใจในจุดนี้ดี ถ้าทำบกพร่องก็จะเสื่อมเสียทั้งเกียรติและชื่อเสียงของวงตระกูล ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นชะตาของผู้ที่เกิดมาเป็นทายาทของตระกูลชิบะครับ
เหรอ
ไม่ยอมกลับจริงๆสินะ
นายน่ะ ทิ้งแวนการ์ดไปก็เพื่อตระกูลงั้นเหรอ
เปล่าเลยไม่ใช่แบบนั้น ฉันน่ะจริงจังกับแวนการ์ด มากกว่าที่นายคิดนะเพราะว่า แวนการ์ดเนี่ย มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันได้เลือกเอง โดยไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลหรือว่าเพราะหน้าที่ การฝืนทำต่อแบบครึ่งครึ่งกลางๆมันเป็นการเสียมารยาทต่อแวนการ์ด เพราะงั้นแล้วฉันก็เลยเลิกเล่นแวนการ์ดนะ
อืม
อันนี้ฉันขอคืนให้นะ
เออ เอ๊ะ
คิดดีแล้วเหรอครับ ต้องขอโทษด้วยที่ผมจุนไม่เข้าเรื่อง
พวกเราคิดว่ารู้จักคิบะดีแล้วแต่จริงๆแล้วไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคิบะเลย ทั้งเรื่องภาระที่อยู่บนบ่าทั้งความรู้สึกที่มีต่อแวนการ์ด
แต่ถึงยังไงก็ไม่น่าจะต้องเลิกเล่นนี่นะ
อืมนั่นสินะ ฉันก็คิดเหมือนนาย แต่ว่า พอเจอกับคิบะวันนี้แล้วฉันพูดอะไรต่อไม่ถูกเลย
อ๋อ
พวกเราควรทำยังไงดีนะ แต่ฉัน ไม่อยากยุบทีมทริทรีเลย
เครื่องรางนั่น
เอ๊ะ
เครื่องรางของคิบะ ให้ฉันเก็บเอาไว้เถอะนะ ว้า
ค่ะ ไม่ทราบว่าจากไหนคะ
อ๋อคือว่าผมชื่อชินโดครับเป็นเพื่อนของชิออนคุง
ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่นายน้อยแจ้งเอาไว้ว่าไม่ขอพบนะคะ
อ๋อ
ขอตัวก่อนนะคะ
อืม ไงปิดประตูไล่กันเลยอะแบบนี้มันไม่ตลกนะไฟไง ไง ดูฉันสักก่อนเถอะอะ
อะไรอ่ะ ฮะ มีผู้บุกรุกหาให้เจอ
เนี่ย ไม่ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
เจอตัวผู้บุกรุกไหม
ตอนนี้ยังไม่เจอครับ
ผู้บุกรุกสินะ
มีเงาคนอยู่ตรงโน้น
อยู่ไหนเออหายเจอ
ตามหาให้เจอ
สวยละแบบนี้ไม่รอดแง่
ที่วุ่นวายกันเมื่อกี้เป็นฝีมือนายจริงๆด้วย เก่งนี่ที่รู้ว่าในนี้ปลอดภัย อ่าอิวาคุระสินะ ยุ่งไม่เข้าเรื่องอีกแล้ว แล้วยังไงมีธุระอะไร ฉันหมดเรื่องจะคุยกับนายแล้วนะ
นายน่ะมาสู้กับฉัน
ทำไมล่ะ ฉันเลิกเล่นแวนการ์ดไปแล้วนะ
เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยว ฉันยอมรับไม่ได้ แต่ถ้าคิดจะเลิกเล่นจริงๆ ก็ต้องชนะฉันให้ได้ก่อน มาสู้กันคิบะ
ให้ชนะนายก่อนเหรอ นั่นสิ ถึงฉันจะทิ้งแวนการ์ดไปแล้ว แต่ยังมีเรื่องหนึ่งที่คาใจ ชินโดโครโน ฉันจะต้องชนะ มาสู้กัน ใครเป็นอัศวินแห่งดาบอันเที่ยงแท้ริวาโร โจมตีใส่แวนการ์ด
ฉันไม่ยอมรับหรอกที่นายจะเลิกเล่นแวนการ์ดนะ ไม่มีวัน
ฉันน่ะหมดเรื่องคุยกับนายแล้ว แต่ถ้ายังไม่ยอมรับ ฉันจะขอพูดผ่านการต่อสู้
เฮ้ย ไรสโมเกียดราก้อน โจมตี
จบ turn ที่สี่ มีสอง damage เท่าๆกัน draw เอา เอามา อัศวินฟ้าครามอาร์ไม ไร โจมตีสกายโดเบิลทัช
Damage check heal trigger
เชื่อในความเป็นไปได้ของตัวเอง เพื่อทุกคน เพื่อเกียรติยศของตัวเอง เอามาที่ต่อสู้เพื่อปกป้องทุกสิ่ง ตอนนี้เหมือนว่านายอยู่ไกลเหลือเกิน ไกลเกินกว่าที่ฉันจะเอื้อมไปถึง ถึงจะน่าเสียดาย แต่ว่าฉัน ฉันไม่คู่ควรที่จะเป็นบรรยากาศของนาย
มันไม่ตลกนะ นายบอกเองว่าจะไขว่คว้าทุกอย่าง อย่าปฏิเสธความเป็นไปได้ของตัวเองสิ ไร โครโนเจ็ตดราก้อน Generation Zone Release จงปรากฏขึ้นณบัดนี้ โลกที่ฉันปรารถนาอย่างแท้จริง Strike Generation มังกรกาลอวกาศ Epoch Maker Dragon จะเลิกเล่นแวนการ์ดเพราะกลัวไปไม่สุดสักทางเนี่ยนะ อย่ามาทำตัวงี่เง่าหน่อยเลย
Perfect Guard
ก็แค่แพ้ไปรอบเดียวเองนี่
ป้องกัน แค่แพ้ไปรอบเดียวอย่างนั้นเหรอ นายน่ะจะไปเข้าใจอะไร
เข้าใจสิ
อ๋อ
มันก็แค่วิ่งหนีจากความพ่ายแพ้เท่านั้นละ
ฮะ
กิบะ นายนะนะ ก็แค่ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองแพ้นั่นละ ทั้งตระกูลทั้งเฟนซิ่งทั้งความรับผิดชอบมันไม่เกี่ยวเลยสักนิด แล้วมาทำเป็นพูดดีอ้างเหตุผลนู่นนี่ว่าจะปลาสองมือบ้างละอะไรบ้างละ มีแต่คำโกหกทั้งนั้นเลย แต่มันก็แค่คนขี้ขลาด ไม่ต้องมาทำเป็นเท่หน่อยเลย
หนวกหู หนวกหู
ฮะ
หนวกหู หนวกหูหนวกหูหนวกหู หนวกหูพอสักที ไอ้คนหัวก้นหอยอย่างนายหุบปากไม่เป็นหรือไง
ว่าว่าไงนะ ในลูกคุณหนูอ่อนโลก
นายหน้าปลาตายไร้อารมณ์
เงียบไปเลยเป็นลูกผู้ดีซะเปล่าลูกผู้ดีลูกผู้ดีลูกผู้ดีที่อ่อน
นายสิเงียบเจ้าบ้าเจ้าบ้าเจ้าบ้า เจ้าบ้าโครโน ไอ้ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ผู้เลือนลาง กาเบรต ขอเบนิเซล skill ของเบนิเซลทำงาน Superior Call Knight of Fragment จากนั้นพลังเพิ่มขึ้น สองพัน โจมตี กาเบรตโจมตี Holy Fear Blast
Perfect Guard
ถ้ากราเบรตโจมตีสำเร็จ ก็จะ Superior Call เพิ่มได้อีกหนึ่งใบแล้วเชียว
ฮะ
ฮะ Triple Drive Heal Trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage ส่งพลังให้ Knight of Fragment Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Fragment โจมตีใส่ Vanguard
เฮ้ย นี่ ตอนแรกเรา ก็รู้สึกไม่ถูกชะตาหมอนี่ แต่ไม่มีใครเลย ที่สู้แล้วรู้สึกตื่นเต้นเท่าหมอนี่ ยังมาบอกว่าจะเลิกเล่นแวนการ์ดเนี่ยนะ ไม่สบอารมณ์จริงๆนั่นแหละ Strike Generation มังกรกาลาวกาศ Epoch Maker Dragon Chrono Jet Dragon ใช้ Strike Skill ส่ง fragment กลับเข้ากองการ์ดโฮ Glimmer Blade Dragon skill ทำงาน ส่งมิลเลียสกลับเข้ากองการ์ด Epoch Maker Dragon โจมตี Triple Drive Double Critical Trigger ส่งพลังให้โคลอสซัส Critical ให้ Epoch Maker แสงแห่งห้วงมิติจงสถิตอยู่กับดาบนี้ ดาบผู้ผ่ามิติ
แกร่งมาก
และคงจะแข็งแกร่งขึ้นอีก เพราะเขาเดิมพันทุกอย่างกับแวนการ์ดยังไงล่ะ
มันอาจจะจริงก็ได้
skill ของ Epoch Maker ทำงาน Blind Glimmer Blade Superior Call Colossus โจมตีใส่อัลไม
ป้องกัน บรรยากาศที่เหลือมีพลังโจมตีรวมกันไม่เยอะเท่าไหร่นี่ ป้องกันได้หมดแน่
ยังไม่จบ กลับมาได้แล้ว Glimmer Blade Dragon skill ทำงาน ส่งบริเซลกลับเข้ากองการ์ด
บรรยากาศหายไปหมด ฉันอยากจะชนะนายมาตลอด ตั้งแต่ที่แพ้คราวนั้นรู้ไหม Generation Zone Release กระบวนดาบจากฟากฟ้าไขว่คว้าอนาคตอันไร้ขีดจำกัด Strike Generation มังกรเทวะ เซนโบดราก้อน ฉันคิดมาตลอด ว่าต้องทำยังไงถึงจะชนะนายได้ Stride skill ของอาร์ไม Superior Call เบลิเซลกับเบเลนุส เดนบรอฟดราก้อน กับเบเลนุสได้พลังเพิ่ม ห้าพัน skill ของเบลิเซล Superior Call Knight of Twin Sword เบลิเซลกับ Twin Sword พลังเพิ่มขึ้น สองพัน
ใช้ skill เพิ่ม unit แถมยังเพิ่มพลังงั้นเหรอ
ยังไม่จบแค่นี้หรอก skill ของเซนโบรดราก้อนทำงาน พลังเพิ่มขึ้น เก้าพัน พิธีกรเพิ่มอีกหนึ่ง พลังจินตนาการอันกล้าแกร่งกับโชคที่จะนำชัยชนะมา ฉันไม่มีสองอย่างนั้น มันเป็นพรสวรรค์ที่นายมี แต่ถึงอย่างนั้นฉัน ก็จะต้องชนะ โจมตีกริมาเบรด ให้เบเลนุสบูส โจมตีโคโนเจ็ตดราก้อน
ใครมันจะไปยอมแพ้ มีชิลรวมกัน สามหมื่นห้าพัน ไม่ไหว ตอนนี้ป้องกันไม่พอ
คนที่จะชนะ ก็คือฉัน ชนะแล้ว ชนะโครโนได้แล้ว นี่สำเร็จ ชนะโครโนได้แล้วชัยโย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  สุดยอดเลย
นี่
เป็นไงล่ะโครโน
นั่นสินะ นายชนะแล้วจะทำยังไงต่อก็แล้วแต่นาย
อ๋อ อ๋อ
แต่พวกเราเป็นทีมเดียวกันนะ อันโจเองก็คิดแบบนั้น อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แวนการ์ดนี่มัน สนุกจริงๆด้วย
นายนะนะก็แค่ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองแพ้นั่นแหละ
นั่นสินะ เราแพ้ซะแล้ว แพ้ให้ชิโนโนเมะโชมะแล้วก็ แพ้ให้กับตัวเอง ขอโทษนะที่เรียกมากระทันหันน่ะ ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เป็นห่วง
เออเดี๋ยวสินี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
แวนการ์ดน่ะเป็นของอย่างเดียวที่ฉันได้เลือกด้วยตัวของฉันเอง เมื่ออย่างไงฉันก็ ทิ้งมันไม่ลง
อ๋อ
อ๋อ งั้น
ฉันจะไม่ทิ้งแวนการ์ดแล้วก็ จะไม่ทิ้งทีมทายทรีด้วย
เยี่ยม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่อยู่บนบ่าของฉันมันก็ยังไม่เปลี่ยน ปัญหาที่ต้องคอยแก้ มันก็ยังคงอยู่ แต่ถึงแบบนั้นฉันก็จะเชื่อในความเป็นไปได้ของตัวเอง เหมือนกับที่อาร์มายทำเพื่อปกป้องทุกๆคน
อ๋อ
แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ
ขอฝากตัวอีกรอบนะ โรโน่ โทโกฮะ
<laughs> ได้สิชิออน เรามาเริ่มกันใหม่นะ
อืม พวกเราต้องไปกันต่อ
อืม
空へ突き上げた僕らの両手は雲に覆われてた。未来へ問いかけた。心を合わせた霹靂の衝動は遥かへ続く絆になる。遠くどこまでも遠くへ太陽の日を目指し共に今をかけてく。響け本能的な共鳴で衝撃的な瞬間へ声を重ねて想いを放つ。夢を何百回も想像して最高潮の刹那を探そう。雨上がりの私に枯れない花。
เรื่องในคราวนี้เป็นความผิดของฉันเอง ทุกคนยกโทษให้ฉันด้วยนะ
เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะ ยังไงซะพวกเราก็เป็น ทีม ไอ้มันกระดากปากนะฉันไม่พูดเล่า
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก อย่าบอกว่าพวกเราเป็นเพื่อนร่วมทีมกันใช่ไหมล่ะ
ก็ก็เออสิ งั้นอย่าคิดมากเลย
ขอบใจมากนะโคโน่